สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจอันเกี่ยวเนื่องในด้านการแพทย์และสาธารณสุขนานับประการมาอย่างต่อเนื่อง ด้วยทอดพระเนตรสภาพชีวิตความเป็นอยู่ และความทุกข์ยากของราษฎรในท้องถิ่นทุรกันดารทั่วประเทศ จึงทรงมีพระราชดำริ จัดตั้งและพัฒนาโครงการต่างๆเพื่อบรรเทาทุกข์และแก้ไขปัญหาด้านสุขอนามัยของราษฎรให้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น เมื่อเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติร้ายแรง ประชาชนได้รับความเดือดร้อน พระองค์ได้พระราชทานความช่วยเหลือเพื่อบรรเทาทุกข์และบำรุงขวัญกำลังใจแก่ผู้ประสบภัยเสมอมา ทรงมีพระราชดำริในการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาประยุกต์ใช้กับผู้พิการเพื่อสร้างความเท่าเทียมทางการศึกษาและการประกอบอาชีพ ทรงมีพระราชดำริจัดตั้งศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์ภาคใต้เพื่อเยียวยาฟื้นฟูผู้ป่วยและผู้พิการ ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนใต้ ให้กลับสู่สภาพใกล้เคียงปกติ ทั้งทางร่างกายและจิตใจ นอกจากนี้ยังทรงยกย่องสนับสนุนบุคคลหรือองค์กรทั่วโลกที่มีผลงานดีเด่นด้านการแพทย์และสาธารณสุข จากพระราชดำริ พระราชกรณียกิจด้านการแพทย์และสาธารณสุขที่ทรงปฏิบัติมาอย่างยาวนาน ส่งผลให้ประชาชนมากมายมีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจวบจนวันนี้ ด้วยประจักษ์ในพระปรีชาสามารถ กับด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สภามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ จึงได้มีมติเป็นเอกฉันท์ ขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาแพทยศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อเฉลิมพระเกียรติคุณ และเพื่อเป็นสิริมงคลแก่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์สืบไป